สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะ กลับมาพบกับครูพรพิษอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ได้ทบทวนในเรื่องของพืชไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาทบทวนกันในเรื่องสัตว์ค่ะ ในส่วนโครงสร้างของภายนอกของสัตว์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตา หู จมูก ปาก ขาและเท้าค่ะ หน้าที่อวัยวะของสัตว์นะคะ ตา ตาจะทำหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆค่ะ จมูก จมูกทำหน้าที่หายใจและดมกลิ่นนะคะ ปาก ปากจะทำหน้าที่กินอาหารและส่งเสียงร้องค่ะ หู หูจะทำหน้าที่ฟังเสียงต่างๆค่ะ ขาและเท้านะคะ ก็จะทำหน้าที่เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวค่ะ ในส่วนของอวัยวะบางอย่างที่แตกต่างกันของสัตว์นะคะ อวัยวะบางอย่างที่แตกต่างกันของสัตว์ค่ะ เช่นสัตว์จำพวกนกจะใช้ปีกในการบินเคลื่อนที่ไปมาในอากาศนะคะ สัตว์พวกปลาค่ะ จะใช้ครีบและหางในการว่ายน้ำและทรงตัวนะคะ สัตว์พวกเต่าค่ะ สัตว์พวกปู จะมีกระดองห่อหุ้มป้องกันร่างกายนะคะ งูเป็นสัตว์ที่ไม่มีขานะคะ แต่ว่าเคลื่อนที่ได้โดยใช้กล้ามเนื้อลำตัวเลื้อยไปมาค่ะ ช้าง จะมีงวงในการหายใจนะคะ และหยิบจับสิ่งของต่างๆค่ะ สัตว์พวกวัวควายแพะกวาง จะมีเขาใช้ในการป้องกันตัวนะคะ มาถึงในส่วนของภาระงานนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ในแบบเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นกิจกรรมฝึกทักษะหน้า สามสิบเก้า ค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยนำตัวอักษรมาจัดกลุ่มว่า ภาพใดเป็นอวัยวะของสัตว์ และภาพใดเป็นส่วนต่างๆของพืชนะคะ ในหน้า สี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าคำที่กำหนดนะคะ เติมลงในช่องว่างที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ก็ให้นักเรียนวาดภาพกระต่ายลงไปด้วยนะคะ แล้วก็นำข้อความที่ตรงกับตัวอักษรเนี่ยค่ะ มาเติมให้ตรงกับอวัยวะส่วนต่างๆของสัตว์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ